ถามหลายรอบแล้วก็บอกว่าไม่ได้ไป ก็เมื่อคืนก็ยังคุยกันอยู่ปะวะ แล้วตีจะเอาเวลาตอนไหนไป ครับ เปลี่ยนเรื่องมั้งเหอะแป๊บนึงนะเฮียบอสแล้วมันจะอยู่กันได้ ก็ขอโทษ เชี่ย
เฮ้ยพลอยมาหาวะตี
ตี
พลอยบอกว่าลืมกางเกงในตากไว้ข้างนอกอ่ะบอกว่าลืมกางเกงในไว้
จะเชื่ออะไร พูดไก่บอสเฉย
พลอยมาหา
มึงออกไปไกลๆเดียวตีเลยไม่ได้บอกโอเคไหม ถ้าตีบอกเธอก็เป็นอย่างนี้ป่ะวะตีก็เป็นอย่างนี้ป่ะ
มันดังมาก
แป๊บนึง ไอ้สัตว์ ฮัลโหล ไอ้สัตว์กูบอกให้เงียบเงียบเหี้ยอะไรมากปะวะฮะไอ้เหี้ย
ใจเย็น
เป็นเหี้ยอะไรมากปะ
ใจเย็น
ฮะตีแค่ออกไปแป๊บเดียวเพื่อนมันโทรตาม
เอ้ยเฮียเป็นเฮียอะไรเนี่ย เพื่อนมันทะเลาะแฟนมึงยังจะถ่ายเหรอ
อะไรนะ
ถ่ายทำไม
แค่บังเอิญไปเจอโอเค
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่ประสบภัยแล้วนะครับซึ่งก็เพิ่งเกิดสึนามิไปเมื่อไม่นานมานี้นะฮะตอนนี้กำลังชุลมุนวุ่นวายกันมากเลยครับฝนตกอย่างหนักเลยฮะผมกำลังจะไปสัมภาษณ์ผู้ประสบภัยกันนะครับว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างฮะตอนนี้นะครับไม่ไหวแล้วครับกล้องมานี่ครับกล้องมานี่ครับด้านหลังของผมตอนนี้คือผู้ประสบภัยนะฮะ
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
คือผู้ประสบภัยนะฮะตอนนี้อารมณ์ทุกคนกำลังไม่ดีนะฮะก็เลยเป็นอย่างนี้นะฮะเห็นได้จากอารมณ์นะฮะ
มึงเอาไปเก็บไปไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยบอสกูบอกให้มึงเอาไปเก็บ
จาก ที่
มึงเช็ดด้วย
โอเคครับก็คือว่าเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับโอเคครับเก็บแล้วครับอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นผู้ประสบภัยครับโอเคครับโอเคตีเดี๋ยวขอให้หายงอนกันไวๆนะครับโอเค
กูบอกให้มึงเอาไปเก็บไอ้สัตว์ มึงจะเก็บดีๆป่ะไอ้สัตว์มึงจะเก็บดีๆป่ะ
ไหวปะล่ะ ต่อไหวไหมไปต่อไหนไปกันจะมาตรงไหนนะ
สัตว์มึงเงียบๆเหี้ย
มาไหนเลย
มึงจะเงียบไปสัตว์
เงียบครับ
ไม่ใช่ก็ไม่ได้ขึ้นเสียงโอเคปะ มึงจะเอาใช่ไหมไอ้สัตว์คนตีกูแป๊บนึงนะมึงเป็นเหี้ยอะไรมากป่ะ ไม่ก็ไม่ได้อะไร
ครูนะครับจะมาสอนร้องเพลงนะฮะก่อนอื่นขอไปตรงสถานที่ที่เหมาะกับการร้องเพลงก่อนครับกล้องตามมาฮะ